หนึ่ง
น็อกน็อกบ้านน็อกบ้านน็อก
นี่อะน็อกหนึ่ง
ยากไหม
ฮะ
น็อกน็อกน็อกข้างบนน็อกไอ้สัตว์แม่นมากมั้งน็อกอีกน็อกอีก
อีเวอร์
สวยสวยสวยจบจบจบ
น็อกตัวหนึ่งตายตัวหนึ่ง เพื่อก่อสร้าง น็อกตัวหนึ่ง
เจอนะ
ว่าพร้อมแล้วนะ น็อกตัวหนึ่งตรงนี้
สวยสวยตรงไหน
น็อกอีก ตายน้อง
สวยสวยสวย
ตรงมาผมอะ
เฮ้ยเฮียยิงคมจังอะ
น็อกอีกตัวตรงนู้นมี
สวยเจ็บ
ตายตายตาย
เจ็บ
นัดหนึ่งสองนัดน็อก น็อกตัวหนึ่ง น็อกสอง น็อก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  ตายตายพี่ตัวยิงไม่ตาย น็อกน็อกกำแพงน็อก น็อกน็อกน็อก น็อกแล้ว
สวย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 ชุบครับ
ตรงไม่มีนะ ตูเลย
พี่ไอ้เดินลงไปเปิดประตูเจอเลย
ลงไฟลงไฟกันเต็มเลยตัวนึง
นั่นแหละ ไม่ใช่ประตูหน้าต่าง
น็อกสองตัวแล้ว
บอกว่าเจอ
เวลาจะนี้เข้าอยู่ เอาแม่งออกไปเลย
น็อกน็อกน็อกซ้ายน็อก
หัวแตก
น็อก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 
ตัวไหนน็อกเหลือตัวบนพี่ M24
ตัวในบ้าน
ไอตัว
เจ็บเจ็บ
หัวขาวอ่ะเนาะ
น็อกอีก
สองตัวตัวท้ายตัวท้าย อยู่หน้า
น็อกตัวหนึ่ง
ตัวเดียวตัวเดียวอยู่มาร์ค
เนี่ย
เออ
ตายหมดตายหมดตายหมด หมด บนหลังคาน็อก เสื้อเหลืองน็อก น็อกสองตรงนี้ ตามขอ
หามุมแป๊บ
น็อก น็อกตัวหนึ่ง น็อกในบ้านน็อกหนึ่ง น็อกตัวหนึ่ง
โอ้โหเฮีย อยู่บนบ้านเลย มีลูกซอง
น็อก
แม่งยาวยิงสวนทีเลย
ไอ้ตัว
ขวาบนขวาบนคน
สวย มันแอบชุบเพื่อนไง
ตามมาแล้ว
ตาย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 
กูต้องวิ่งไปตรงมา
ฝั่งซ้าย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 เฮ้ยเฮียเข้าหัวกูอีก
น็อกน็อกตัวหนึ่งน็อกตัวหนึ่ง
มันจะข้าม
เฮ้ย
มาข้ามมาข้าม
ในบ้านนี้ไปในบ้านนี้ในบ้าน
น็อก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 อีกตัว
มีกับเมิน
น็อกอีกตัวน็อกอีกตัว
สวยสวยสวย
น็อกสามแล้ว
ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง
สวย เตะออกซ้าย
ซ้ายมือพี่อ่ะด้านหน้าวิ่งถอยหลังอ่ะ
น็อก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  น็อก
เยอะ
ตายแล้ว
ผมแตะนะ
น็อกอีก
เฮ้ยพี่อะไรฝั่งหรอ
ระวังหลังนะ
น็อกน็อกน็อก น็อกน็อกน็อก
อยู่หลังบ้านส้ม บ้านส้ม
เฮ้ย ชาร์จสองตัว น็อกตัวหนึ่ง น็อกหนึ่ง
เฮ้ยข้างหน้าวิ่งข้างหน้าวิ่งไปหา
ไอพี
ไปแล้ว
น็อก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  นักหนึ่งน็อก ขอไกลน็อก โอ้
ฝั่งคาไหน
ราคาใหญ่ราคาใหญ่
น็อกตัวหนึ่ง
ไม่ได้
ตายแล้ว ตายตายหลังต้นไม้ ตาย
ตัวท้ายตัวท้าย
หมดหมดหมด น็อกตัวหนึ่ง
ขวาน่าจะดันมาพี่
น็อกตัวหนึ่ง
สวยสวยสวย
วิ่งถอยวิ่งถอย
ตัวท้ายพี่ ผมปั๊มนะ โอ้ยมันออกสายมา
หมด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  น็อกน็อกตัวหนึ่ง น็อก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 
สวย
น้องหมูตัวหนึ่งมันแบบที่ถ่ายตอนเนี้ย โอ้ยเหี้ย
น็อกตัวหนึ่ง
ได้เหรอ
หมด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 
โอ้ยเฮียมึง
เย่
เฮียพี่หนีไม่หลอก ไม่หลอกได้ไงวะน่ะไอ้เฮียโดนมันยิงหัวหลุดเลย
เออ